คุณเชื่อไหมว่าแค่บ้านเลขที่ก็อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ บ้านเลขที่โครงการนี้ต้องบอกว่าขึ้นต้นด้วย แปด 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 เป็นเครื่องรางแห่งความมั่งคั่ง เฟสหน้าโครงการแต่งครบพร้อมอยู่ทันทีส่งเสริมความเฮงความสุขสบายของคนในครอบครัว บนทำเลบางนาสุวรรณภูมิ เดินทางสะดวกเชื่อมต่อสนามบิน Mega Bangna เพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นเอง บ้านสบาย บ้านเดี่ยวหลังใหญ่ถึง สอง ชั้น ฟังก์ชันครบ ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ ห้องครัวแบบจัดเต็ม สวนส่วนตัวจอดรถได้มากสุดเนี่ยถึง สาม คัน โครงการส่วนกลางจัดเต็ม Clubhouse หรูสระว่ายน้ำ ฟิตเนส และระบบรักษาความปลอดภัยแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ช็อกมาก ๆ นะคะ กับราคา ยี่สิบห้า ล้านบาท ตอนนี้ลดเหลือแค่ สิบเก้า ล้านบาทเท่านั้น บ้านมงคลแบบนี้เริ่มชีวิตใหม่ เฮงทุกวัน สาม หลังสุดท้ายแต่งครบพร้อมเข้าอยู่ จองก่อนหมดกับเรา อยากรู้ไหมคะว่าที่ไหน ทักหาเราได้เลย เพราะอยากได้ House ต้อง Housewa เท่านั้นค่ะ